ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มงคลชีวิต 8 ประการ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทำซะ ลองทำดูแล้วจะรู้ชีวิตเปลี่ยน 8 ข้อที่ต้องทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้คุ้มครอง การทำความดี ยึดมั่นในศีลในธรรม ประจำใจอยู่เสมอ จะทำให้ชีวิตรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว แต่เพื่อเพิ่มความสบายใจ ลองดู 8 ข้อที่ต้องทำ มงคลชีวิต 8 ประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแน่นอน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไหม ไปฟังกันค่ะ มงคลชีวิต สิริมงคล 8 ประการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ชีวิตจะดี มีโชคมีลาภ ท่านว่าถ้าผู้ใดรักษาสิริ หรือสิริมงคล 8 ประการได้ เทวดาจะมารักษาและคุ้มครองท่านผู้นั้น สิริก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น หรือมีอยู่ในตัวบุคคลผู้ทำความดี และเมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น หรือมีอยู่ในตัวผู้ใดแล้ว ก็จะทำให้ผู้นั้นเกิดความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความดีงามต่างๆ ซึ่งอาจจะตรงหรือใกล้กับคำว่า โชควาสนา ราศาสตร์เชื่อกันว่า ทุกคนมีสิริอยู่ในตัว หากแต่ว่าใครจะรู้จักรักษาสิริให้อยู่กับตนเองได้ดี หรือทำลายสิริของตนเองเสีย โดยการรักษาสิรินั้น ท่านแบ่งไว้ 8 ประการ หากผู้ใดปฏิบัติตามหลักเกณฑ์นี้ได้ เทวดาฝ่ายดีจะเข้ารักษา และอำนวยอวยพรให้ผู้นั้น มีความสุขความเจริญ บังเกิดโชคลาภอยู่เสมอ แต่ถ้าหากผู้ใดรักษาไม่ได้ เทวดาที่เป็นกาลกินี ก็จะเข้าอยู่ให้โทษ ให้อาภัพอับโชค เสื่อมถอยคุณงามความดี 8 ข้อที่ต้องทำ สิริมงคลคุ้มครอง 8 ประการ ให้เว้นการเสพกามมีเพศสัมพันธ์ ในวันที่ตรงกับวันพระ และก่อนถึงวันพระ 1 วัน ได้แก่ 7 ค่ำ 8 ค่ำ 14 ค่ำ 15 ค่ำ ทั้งข้างขึ้นและข้างแรม และวันแรม 13 ค่ำ เฉพาะในเดือนคี่ รวมถึงวันตรุษสงกรานต์ วันสุริยคราส จันทคราส วันเข้าพรรษา และวันเกิดของตน การที่ท่านห้ามเสพกามวันพระและวันเข้าพรรษานั้น เพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้ากำหนดให้เป็นวันฟังธรรม เรียกว่าธรรมสวนะ เทวดาและมนุษย์ต้องขวนขวายทำความดี ชำระกิเลส ชาวพุทธส่วนใหญ่จะถือศีลแปด และสวดมนต์ภาวนา เพื่ออบรมตนให้ไกลกิเลส ใกล้นิพพานยิ่งขึ้น เมื่อจะบริโภคอาหารให้บ่ายหน้าไปสู่ทิศบุรพา ทิศตะวันออก เทวดาจะรักใคร่และให้ศีลให้พร ข้อนี้เป็นปริศนาธรรม คนโบราณวางไว้ให้คิด คำว่าทิศบุรพานี้ นอกจากแปลว่าทิศตะวันออกแล้ว ยังแปลว่าทิศเบื้องหน้าด้วย ซึ่งทิศเบื้องหน้านี้หมายถึง บิดามารดาของเรา กล่าวคือ เมื่อเราได้สิ่งใดที่อร่อยมา ท่านให้นึกถึงบิดามารดาเป็นอันดับแรก ต้องให้มารดาบิดากินก่อน พ่อแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก การที่ให้ข้าวให้น้ำแก่พ่อแม่ จึงเป็นสิริมงคลสูงสุดแก่ชีวิต เทวดาทั้งหลายตลอดถึงพระพุทธเจ้าก็ทรงสรรเสริญ ทิศเบื้องหน้านี้ยังหมายถึง การมองหาคนอื่นที่พอจะแบ่งปันอาหาร ที่เรามีอยู่นี้แก่เขาบ้าง เป็นการแสดงออกถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ละความเห็นแก่ตัวให้น้อยลง นึกถึงตามบ้านนอก เวลาทานข้าวอยู่ หากมีใครเดินผ่านมา ก็จะเชื้อเชิญให้มารับประทานอาหารด้วยกัน ซึ่งมีส่วนช่วยให้คนในสังคมอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เมื่อถ่ายอุจจาระให้บ่ายหน้าไปทางทิศปัจฉิม ทำได้อย่างนี้ เทวดาจะรักใคร่และอวยพรให้ ข้อนี้อธิบายได้ว่า อุจจาระนั้นหมายถึงสิ่งที่ไม่ดี เรื่องที่ทำให้เกิดความทุกข์ ความเสียใจ ตลอดถึงกิเลสตัณหาต่างๆ สิ่งเหล่านี้ท่านบอกว่า ถ้าทิ้งได้ให้ทิ้งซะ เพราะเก็บไว้นอกจากจะไม่เป็นประโยชน์แล้ว ยังสร้างโทษให้แก่ตัวเองอีกด้วย เปรียบเหมือนกับอุจจาระที่เก็บไว้ ก็มีแต่ความทุกข์ ให้บ่างหน้าไปทางทิศปัจฉิม ปัจฉิมในภาษาพระได้แก่ทิศเบื้องหลัง คือทิ้งแล้วให้หันหลังกลับ ไม่ต้องกลับไปมอง ทุกข์ก็เช่นกัน ทิ้งแล้วอย่าเสียดาย ชายหญิงที่นอนด้วยกัน ต้องให้ผู้หญิงนอนข้างซ้าย ผู้ชายนอนข้างขวา และฝ่ายหญิงห้ามเดินข้ามเท้าฝ่ายชาย ถ้าปฏิบัติได้ดังนี้ เทวดาจะรักษาและอำนวยอวยพรให้ สิริข้อนี้เป็นปริศนาธรรมสอนว่า การใช้ชีวิตคู่ ระหว่างชายหญิงว่าทำอย่างไรจึงจะเป็นสิริมงคล คือมีความดีงาม มีความสุข มีความอบอุ่น และเจริญรุ่งเรือง การนอนร่วมกัน หมายถึงการตกลงปลงใจเป็นสามีภรรยากัน การให้รู้จักฐานะและหน้าที่ของแต่ละคน สามีนอนข้างขวา หมายถึงเป็นผู้ที่รับภาระหนักทุกอย่าง ในฐานะเป็นหัวหน้าครอบครัว ส่วนผู้หญิงให้นอนข้างซ้าย หมายถึงให้ช่วยประคับประคองสามี คอยช่วยเหลือเกื้อกูล ในยามที่สามีต้องรับภาระหนัก ของถ้าใช้มือขวายก ก็ให้ใช้มือซ้ายเข้าช่วย ชายหญิงที่อยู่ด้วยกัน ท่านห้ามมิให้ใช้ผ้านุ่งร่วมกัน ให้แยกว่าชุดไหนเป็นชุดสำหรับใส่กลางคืน ชุดไหนเป็นชุดสำหรับใส่กลางวัน ถ้าใช้ผ้านุ่งร่วมกัน หรือเอาชุดกลางคืนมาใส่กลางวัน เอาชุดกลางวันไปใส่กลางคืน ท่านว่าจะเสียสี ดูไม่เหมาะ เทวดารังเกียจและไม่อำนวยอวยพร คำว่าผ้านุ่งในที่นี้ ท่านหมายถึงเรื่องภายในครอบครัว ผ้านุ่งกลางวัน หมายถึงเรื่องที่ดีที่เกิดขึ้นภายในครอบครัว ที่ควรนำมาเปิดเผยให้ผู้คนได้รับรู้ เหมือนเสื้อผ้าที่สวยงาม ควรนุ่งอวดให้คนเห็น ส่วนผ้านุ่งในเวลากลางคืน หมายถึงเรื่องไม่ดี เรื่องเสียหาย เรื่องไม่งาม ภายในครอบครัว ไม่ควรนำมาเปิดเผย เหมือนชุดนอน ไม่ควรนุ่งออกมาอวดในที่สาธารณะ เวลาหลังตื่นนอนก่อนออกจากบ้านให้เอาน้ำล้างหน้า ตกแต่งใบหน้าให้ดูดีสวยงามจึงจะเป็นมงคลแก่ชีวิต เทวดาจะตามรักษาและอำนวยอวยพรให้โชคดีตลอด คนโบราณเชื่อว่า ราศีหรือสิ่งที่ทำให้เราเกิดความโชคดีนั้นอยู่ที่ใบหน้า ดังนั้นท่านจึงให้ล้างหน้า ทำความสะอาด และตกแต่งใบหน้าให้ดูดีอยู่เสมอ ก่อนออกจากบ้าน ความจริงแล้วข้อนี้ท่านไม่ได้หมายถึงการเฉพาะแต่งหน้าแต่งตา ให้ดูสวยดูดีเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการทำใบหน้าให้เบิกบานแจ่มใส มีรอยยิ้ม ไม่บูดบึ้ง และอารมณ์ดีอีกด้วย เพราะเพียงการแต่งหน้าให้สวยงาม แต่ใบหน้าบึ้งตึงคงไม่ช่วยให้ราศีดีขึ้นสักเท่าไหร่ เวลาเที่ยงให้เอาน้ำพรมที่หน้าอกตรงหัวใจ ทำอย่างนี้จะเกิดสิริมงคลแก่ตน เพราะคนโบราณ เวลาเที่ยง ราศีจะย้ายจากใบหน้ามาอยู่ที่อก หากเอาน้ำมาพรมที่อกก็จะทำให้รู้สึกสดชื่น มีโชคลาภ การงานเจริญ ความเป็นจริง เวลาเที่ยงวัน เป็นเวลาที่อากาศร้อนจัด เหงื่อใครไหลย้อย ตัวเหนียวเหนอะหนะ ทำให้อารมณ์เสียและหงุดหงิดง่าย และจะพลอยทำให้การงานที่ทำอยู่เสียหาย ท่านให้เอาน้ำลูบบอกเพื่อดับความร้อนในร่างกาย ช่วยทำให้จิตใจเย็นลง แต่สำหรับบางท่าน สถานที่ไม่เอื้ออำนวย หรือไม่สะดวกที่จะนำน้ำมาลูบอกก็ไม่เป็นไร เพราะอันนี้ที่จริงแล้ว ท่านต้องการให้ใช้หลักความใจเย็น คือทำอะไรให้ใจเย็นๆ อย่าผลีผลามวู่วาม เพราะถ้าใจร้อน บวกกับอากาศที่ร้อน ก็จะก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งได้ง่าย เวลาเย็นให้เอาน้ำล้างเท้าก่อนเข้านอน เพราะโบราณท่านเชื่อว่า ตอนเย็นราศีของคนอยู่ที่หัวแม่เท้าและใจกลางเท้า ถ้าได้ล้างเท้าก่อนเข้านอน ก็จะทำให้นอนหลับฝันดี เทวดาก็คุ้มครองอวยพรให้โชคให้ลาภ และป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดขึ้นอีกด้วย ความจริงในข้อนี้ ท่านหมายถึงว่า เมื่อถึงเวลาเข้านอนแล้ว ให้ปล่อยวางธุระทั้งหมดทิ้งเสีย ให้เข้านอนพักผ่อนให้เต็มที่ เก็บกำลังชาร์จแบตเตอรี่ใหม่ เตรียมพร้อมสู้งานต่อไปในวันถัดไป เมื่อทำได้อย่างนี้ก็จะทำให้มีกำลังต่อสู้กับงานต่อไปได้อีกนานๆ 8 ข้อที่ต้องทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้คุ้มครอง สิริทั้ง 8 ประการ ข้อปฏิบัติที่คนรุ่นปู่ย่าตายายได้บัญญัติไว้ ซึ่งหากใครปฏิบัติตามได้ ก็จะเกิดความสุขความเจริญอย่างยิ่ง นอกจากนี้ต้องมุ่งมั่นในการทำความดี หมั่นเข้าวัด ทำบุญทำทานอยู่เสมอ การคิดดีทำดีนั้น จะช่วยให้ส่งผลให้ชีวิตประสบความสำเร็จ มีโชคมีลาภ เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแน่นอนค่ะ